นายชาญชัย สอนศรีวิชัย นายอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นำคณะผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ภูทับเบิกเพื่อนำประกาศอำเภอหล่มเก่า เรื่องสั่งระงับการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเข้าข่ายคำสั่ง หัวหน้าคสช.ที่ 35/2559 เกี่ยวกับมาตรการแก้ไขพื้นที่ภูทับเบิก ไปประกาศบริเวณอาคารและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างใหม่จำนวน 5 แห่ง ในเขตพื้นที่หมู่ 14 หมู่ 16 ตำบลวังบาลและหมู่ 8 ตำบลบ้านเนิน โดยสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นของชาวเขาในพื้นที่ และทำการก่อสร้างหลังมีคำสั่งหัวหน้าคสช.ดังกล่าวประกาศใช้แล้ว และก่อนหน้านี้นายชาญชัยพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ จากนั้นขอความร่วมมือทางผู้รับเหมาให้ระงับการก่อสร้างโดยทันที โดยนายชาญชัยและคณะผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการปิดประกาศ ห้ามไม่ให้มีการก่อสร้าง ได้แก่รีสอร์ทในเขตพื้นที่หมู่ 8 บ้านดอยน้ำเพียงดิน ตำบลบ้านเนินจำนวน 2 แห่ง บ้านพักอยู่ระหว่างการก่อสร้างรวม 6 หลัง และรีสอร์ทในเขตหมู่ที่ 16 บ้านทับเบิกใหม่ ตำบลวังบานจำนวน 3 แห่ง บ้านพักอยู่ระหว่างการก่อสร้างรวม 10 หลัง อย่างไรก็ตามระหว่างที่นายชาญชัยและคณะผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เข้าทำการปิดประกาศที่ไร่สตรอเบอรี่รีสอร์ทได้พบทั้งเจ้าของและผู้รับเหมา ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอาคารที่พัก 2 หลัง โดยนายชาญชัยแจ้งถึงสาเหตุการปิดประกาศดังกล่าว พร้อมระบุว่ายังเป็นแค่การแจ้งเตือนให้ระงับการก่อสร้างเท่านั้น ยังไม่ได้จับกุมแต่อย่างใด แต่หากพบว่ายังดื้อแพ่งทำการก่อสร้างต่อไป ก็จะถูกจับกุมดำเนินคดี และถูกสั่งรื้อถอดบ้านพักทั้งหมด ส่วนผู้รับเหมานั้นนายชาญชัยขอความร่วมมือให้ระงับการก่อสร้างเช่นกัน ด้านนายบัวลีพงษ์ฤทธพัฒน์อายุ 68 ปี ญาติเจ้าของรีสอร์ทริมถนนทางเข้าบ้านทับเบิก ซึ่งเจ้าหน้าที่นำประกาศปิดบ้านพักที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 2 หลังกล่าวว่า ไม่รู้ว่ามีคำสั่งห้ามก่อสร้างและที่ผ่านมาก็ไม่มีความชัดเจน เพราะไม่มีประกาศแจ้งห้ามไม่ให้คนในพื้นที่ทำการก่อสร้างเช่นกัน แต่เมื่อมีการประกาศออกมาแบบนี้ก็ต้องปฏิบัติตาม เพราะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
วันนี้เรามาปิดประกาศนะครับ เพื่อแจ้งให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ครอบครองนะครับรีสอร์ทบ้านพักอันมีลักษณะเป็นธุรกิจในเขตป่าภูทับเบิกนะครับ เนื่องจากตามที่มีคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบคสช.เนี่ยนะครับที่ 35 เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีผู้ประกอบการบางรายนะครับ ได้มาก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจากการที่เราตรวจสอบดูแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราพบอยู่ทั้งหมด 5 แห่งนะครับ 5 แห่ง เราก็ ออกประกาศนะครับ 5 แห่งออกประกาศ ให้ระงับการก่อสร้าง ให้ระงับนะครับ ให้ระงับการก่อสร้าง แต่หากนะครับยังดื้อดึงอยู่เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีนะครับ และหลังจากถูกดำเนินคดีปุ๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการรื้อถอนตามคำสั่งของคสช.ที่ 35/2559 นะครับ เป็นไปตามลำดับนะครับเป็นตามลำดับครับ
นะครับ ถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่าทั้งคนนอกคนในเราห้ามไม่ให้มีการระงับการก่อสร้างหมดใช่ไหมครับ
ห้ามหมดครับห้ามหมดถ้าให้ระงับการก่อสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างอันมีลักษณะเป็นที่พัก รีสอร์ทโรงแรมนะครับอันส่อไปในทางลักษณะของการนะครับทางธุรกิจ นะครับเฉพาะกลุ่มนี้ นะครับไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับชัดเจนครับตามคำสั่งคสช.
ผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยเราต้องประกาศแจ้งประกาศเตือนให้กับทางประชาชนที่ในเขตพื้นที่ได้รับทราบแล้วนะครับ
ผมออกประกาศแล้วนะครับเป็นประกาศอำเภอตามคำสั่งของคสช.ที่ 35/2559 นะครับก็จำเป็นจะต้องให้รู้โดยทั่วกัน นะครับเพราะว่าบางรายเนี่ยยังอาจจะบอกว่าผมไม่ทราบทั้งที่จริงก็ส่วนใหญ่ก็จะทราบกันหมดแล้วว่าเขาให้ระงับการก่อสร้างนะครับแต่อันนี้เป็นการตอกย้ำความชัดเจนแล้วเราก็ จะส่งไปทางนะช่องทางต่างๆในการประชาสัมพันธ์นะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์ส่งหมดนะครับรวมถึงเราจะแจ้งให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านประกาศด้วย และก็หากพบจะมาแบบวันนี้ก็คือมาแปะที่สถานที่ที่ประกอบการเลยนะครับหากยังดื้อดึงเนี่ยหรือไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยเราก็จำเป็นนะครับจำเป็นว่าเราจะต้องใช้มาตรการ นะครับที่เด็ดขาดต่อไปครับ